สวัสดีครับคนที่เกิดลัคนาราศีเมษครับประจำช่วงเดือนมิถุนายนนะครับคนที่เกิดลัคนาราศีนี้นะครับในจังหวะตอนนี้ครับถือว่าเป็นช่วงที่ ต้องมีความขยันมีความตั้งใจมากขึ้นมากกว่าเดิมนะครับเพราะว่าในหลักของโหราศาสตร์นะครับดาวประจำตัวของคุณนั้นคือดาวอังคารครับ ดาวดวงนี้เนี่ยมีตำแหน่งในเรื่องเกี่ยวกับความขยันหรือความตั้งใจนะครับเป็นคำทำนายของดาวดวงนี้ครับแต่ว่าในช่วงบริบทในเดือนมิถุนายนนะครับดาวดวงนี้ครับมีตำแหน่งเสื่อมเสื่อมแปลว่าหมดแรงนะหมดกำลังนะครับอารมณ์แบบไม่อยากที่จะทำอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยถ้าเรามองในเรื่องเกี่ยวข้องกับภาพรวมเช่นเรื่องเกี่ยวข้องกับโอกาสนะครับโอกาสในเรื่องเกี่ยวข้องกับการทำมาหากินโอกาสดีๆในเรื่องเกี่ยวข้องกับคนสนับสนุนเกื้อกูลนะครับจะมีเข้ามาครับแต่ว่าการที่ตัวเราเองนั้นไม่มีไฟนะครับมันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นโอกาสที่เข้ามาในช่วงปัจจุบันนี้มันจะหายไปและมันจะสูญเปล่าไปเพราะคุณนั้นไม่รับสถานการณ์ที่ดีตรงจุดนั้นเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณนั้นเปลี่ยนแปลงในเรื่องเกี่ยวกับมุมมองทางความคิดนะครับแล้วก็กลับมาตั้งใจนะครับขยันตั้งใจที่จะลงมือทำนะครับอย่างไรเสียความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับตัวของตัวคุณเองอย่างแน่นอนครับอาจารย์ขอการันตีครับแต่สมมุติว่าไม่เอาละเบื่อละนะโอกาสมันก็จะหลุดลอยไปครับผมตามนี้นะครับ ในภาพรวมครับเรื่องเกี่ยวกับงานครับดาวเกี่ยวกับงานของคนลัคนาราศีเมษนะครับถือว่าเป็นช่วงที่ดีครับภาษาหมอดูเนี่ยเขาเรียกว่าดาวเกี่ยวกับงานโคจรอยู่ในภพที่โดดเด่นบวกกับมีดาวดีๆนะฮะเป็นตัวกระตุ้นนะครับอย่างที่อาจารย์บอกครับว่าโอกาสดีๆมีมุมที่จะมีเข้ามานะครับแต่ข้อเสียก็มีบ้างครับเช่นอารมณ์ของคุณนั้นที่แปรปรวนนั้นนะฮะอาจจะมีผลกระทบกระเทือนนะครับกับคนใกล้ชิดใกล้ตัวบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะอย่าหงุดหงิดง่ายนะอย่าทำอะไรตามอารมณ์นะครับทำตามไปในเรื่องเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์นะครับเป็นที่ตั้งเรื่องเกี่ยวกับงานนั้นก็จะออกมาดูดีอย่างแน่นอนครับอาจารย์ผู้ขอการันตีครับเมื่อคุณตั้งใจและขยันและเปลี่ยนแปลงตัวเองได้มองในเรื่องเกี่ยวกับโอกาสทางการเงินครับ ส่วนหนึ่ง คนเรานะฮะได้เงินมาจากอะไรได้เงินมาจากการทำมาหากินนะครับซึ่งตรงเนี้ยดวงคุณนั้นมีอย่างเต็มเปี่ยมอย่างแน่นอนนะฮะในช่วงนี้ถ้าคุณตั้งใจนอกจากนั้นครับคุณมีมุมครับที่จะมีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวข้องกับโชคลาภนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยภาพรวมแล้วเนี่ยถ้าใครซึ่งหวังในเรื่องเกี่ยวข้องกับโชคลาภลาภลอยจะมีเข้ามาในช่วงปัจจุบันนี้ครับอาจารย์ผู้ขอการันตีครับส่วนเรื่องเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวล่ะเป็นอย่างไรบ้างในภาพรวมครับตอนนี้เนี่ย ถ้าคุณนั้นเป็นโสดอยู่นะครับ คุณก็มีมุมที่จะจ๊ะเอ๋นะเจอคนถูกใจ หรืออาจจะมีคนที่มาชอบคอคุณครับ ในช่วงปัจจุบันนี้ หรือบางคนบอกยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันมีคนมาจีบนะฮะ แล้วก็ยังไม่พัฒนาความสัมพันธ์ในช่วงที่ผ่านมานะครับ หลังจากนี้ไปถ้าตั้งจิตตั้งใจในเรื่องเกี่ยวกับการมีแฟน หรือตั้งใจที่จะมีแฟนนะฮะ ก็มีสิทธิ์ที่จะได้สานสัมพันธ์กันได้ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วในเรื่องเกี่ยวข้องกับความรักก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะดีในช่วงปัจจุบันนี้ครับ เอาละฮะ นี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์นะครับ อยากรู้เรื่องราวดวงของท่านเองเป็นการส่วนตัว นัดหมายอาจารย์ภู่ได้ที่ Line @horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ